ครับผมมื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ด ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่ครับนี่คือกระดูกอ่อน สับเป็นชิ้นน้อยๆพอดีกินครับ นี่ แล้วก็มี เห็ดครับใส่เห็ด นี่ครับ อันนี้เป็นผักชีครับไว้โรยหน้า นี่ครับผมค้างน้ำไว้ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ในนี่ผมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับลงไป นี่ครับ น้ำเดือดจัดแล้วครับเอากระดูกอ่อนใส่ลงไปเลย นี่ครับนี่เป็นเกลือนะครับครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ผงปรุงรสครับสามช้อนชานี่ ใส่ผีสู้ครับครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ในปริมาณ กระดูกอ่อน ครึ่งกิโล นี่ครับ ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ถ้ามันบ่เข้มข้นก็จังปรุงเพิ่มได้นะครับ นี่ครับถ้ามันมีฟองก็ ซ้อนเอาฟองออกครับ น้ำซุปมันสิได้ใสครับ นี่เป็นพริกทอดทุบด้วยครับ นี่ครับพริกทอดทุบเอาสิใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย พริกทอดทุบใส่ลงไปก็หอมเลยครับ นี่ ต้มแซ่บเฮา สีสันหน้าตา นี่ครับ เป็นตะกินบ่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ หมูเฮาเริ่มเปื่อยแล้วเฮาก็ ใส่เห็ดลงไปเลยครับนี่ ต้มแซ่บครับ ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวเพิ่มลงไปได้เด้อครับ นี่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับเจ็บแซ่บ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต้มแซ่บกระดูกอ่อน นี่ครับ มันจะกินบ่ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต้มแซ่บกระดูกอ่อน นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆบ่ได้ยุ่งยาก กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ